แอม อืม มีใครได้ยินเสียงตบมือไหมลองตบมือใหม่ดีกว่า โอเค วันนี้เรามาเล่นเกมบ้าบอแล้วก็ไม่รู้อยู่มานานแล้วและมันพัฒนาไปเยอะเลย แป๊บนึงนะให้บอทมันฉลาดแป๊บ และอาวุธส่งมา Let's go เอ้ยได้อาวุธไร้ค่ามาเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ โอ้หายไปแล้วโอ้ยสะพาน นี่ไง ได้เออ อ่ากระเด็นตกน้ำไปแล้ว ทีนี้โอ้ my god เออ อ่า อ่าเคยถ่ายแล้ว นี่ไงนี่ไงยิง ยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ย damage แรงมาก โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย มาน้ำยาตัวใหญ่ เอ้ยจะล่วงแล้วจะล่วงแล้วโอ้ยโอ้ยล่วงล่วง ล่วง สารพิษลงใต้น้ำ โอ้ยอืมเอาไป เอาไปกิน <laughs> เฮ้ย damage เลย เออเอ้ยโอ้ยมันอาวุธระยะไกลชะมัดเลย เออ เอ้ยเอาอะเอาเออ ป้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไงต่อยหัว เออ แล้วก็ยิง โอ้ โอ้ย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 ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วโอ้ยโอ้ย เออ โอ้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วแล้วกันนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนจิ้มไส้แตกเลย นอนเอ้งเม้งเลย อ่ะ sniper ป้องอ่า เอ้ย sniper ปะทะหมัดโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเกือบล่วง เอาละเออยิงโอ้ย เออเอายิงไม่โดน <laughs> สวยซับสวยซ้อน โอ้โห ทำไมตอนแรกที่อ่าได้ด่านที่สร้างเอง เออ ไอ้ อ้าว เอ้ย ได้สีแดงเงี้ย ไม่อยากได้สีแดงนี่เนี่ยต่อยต่อยโอ้สีแดงสีแดงไร้ค่า เฮ้ย โจมตีศัตรูไม่ได้ได้แค่ป้องกันโง่ๆเอ้ย อันนี้เรียกอ๋อเรียก meteor โอ้โหเรียก meteor meteor โอ้ อืมขวานปึ๊บเฮีย ว้าว อย่าโดดอย่าโดดอ้าโดดวิญญาณ ฮึบ อ่าล่วงไปซะล่วงไปล่วงไปเถอะ โอ้ย อ่า เดี๋ยวโอ้ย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  โอ้ยโดนดูดวิญญาณ นี่ไงโอ้โหไม่มี damage เลย เออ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 โดนดูดวิญญาณเนี้ย เออล่วงไปล่วงไป yes yes ลงไปว่ายน้ำเลย เฮ้ยดาบ ย้ ฟันฟันฟันโอ้โหดาบแรงมากแรงจัดเลยโอ้ย ว้าอ้าวตายเฉยเลย What ในตอนอัดคลิปจะไม่ชนะบ้างเลยหรือไงเนี่ยเฮ้ยจะดึงดึงมาโอ้ย เออ โอ้ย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 เกือบ เกือบไป อืมทำอะไรทำอะไรฮะทำอะไร ทำมาเป็นหนีทำมาเป็นหนีนี่ไหนนี่นะ ทำอะไรลงไป โดนโดนโอ้ยโอ้ย โอ้ยดาบพิฆาตอสูรฮึบนี่ดาบพิฆาตอสูร โอ้โห พลังแห่งดาบพิฆาตอสูร อุ้ยปาไป โอ้ย เอ้ย ว้าว เออ เอ้ย เออ เออ เอ้ย เว้ย เออ ว้าว เออ เออโดนไป โอ้ยาวห้านาทีแล้ว แล้วก็ปุ แล้วก็ปิ้งยิง ยิงโอ้โหยิงว่าวนี่ฝีมือชัดกาขนาดนี้เอามาโดนขัง โดนขังแล้วก็ตายโป่งโว้ โอ้ยลอยลอยลอย เออ โอ้โหที่แคบที่แคบนี่ถนัดเลย นี่ นี่เตะขึ้นฟ้าเตะขึ้นฟ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิดระเบิดใหญ่ระเบิดใหญ่ เออเออเออโอ้โห damage แรง โอ้ย โอ้ย อ้าว เออโดนโดนเตะอ่ะเออ อุ้ยเกือบนี่แน่อ่ะติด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 แล้วไงติดแล้วไง ฮึบอ่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่มันติดเหรอวะ โอ้โห โอ้โหพลังแห่งส้นเท้าเออโดนดูดไปโดนดูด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  ดูดไปดูดไป ดูดอีกดูดอีกดูดขึ้นอีกดูดขึ้นอีกฮะ แล้วก็ต่อยต่อยฟรีแล้วก็ต่อยฟรี อ่าชนะสโลสโลโอ้ยโลป้องกันโลป้องกัน ว้า ตายอีกแล้วโอ้ย ตายตายตาย มา อุ้ยไอยมทูตว้าว มาเป็นยมทูตแล้ว มันไม่ลงไปตายโง่ๆหรอก เฮ้ย ดูด อ้า เอ้ามันจะล่วงไปตายโง่ๆแล้วเหรอ เรามันมาตรงนี้ แล้วก็ดูด เอ้ย เอ้ยโอ้โหมาดิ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  แล้วก็ต้อนให้ตกลงไป อ้าวเอ้ยเย้โอ้ย เออ มาตัดตรงนี้ทิ้ง ตัดตรงนี้โอ้โหเฮ้ยตัดตัดตัดทิ้ง อือ เอออาวุธ damage แรง อ๋อแต่ล่วงไปแล้ว เย่ วู้ โอ้ยเฮ้ยลอยได้ลอยได้ เอายาวแค่สิบนาทีพอ ฮึบเฮ้ย อือ โอ้ย damage แรง damage แรง จ้องไปอีกทีหนึ่งเลยเออ มาดาบพิฆาตอสูรชนะแน่นอน เอ๊ะมังกรโดนปัด ดาบพิฆาตมังอสูรเฮ้ยเอ้ยกันได้ แล้วก็ลงไปตายด้วย ดวงแห่งดาบพิฆาตอสูร เฮ้ย เกาะงาแล้วก็ ย่า อุ้ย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 ต้องขึ้นต้องขึ้นแล้วก็ฮึบ โอ้โหนอนจมโอ้ มา เออดูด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  ดูด โอ้โหไม่ดูดฉันด้วยนะ โอเคเสมอแล้วฮึบ เออ อ้า เอ้ยแน่ เออเอออ้าฮ่า ไม่ตายเว้ยไม่ตายเออเฮ้ย รอดปะ อืมน้ำยาโอ้ตัวใหญ่เงี้ยฮึบเฮ้ย อ้า เอ้ยว้าวตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ที่นี่ พุ่งไปพุ่งไปอีโอ้ เฮ้ย ต่อยจะต่อย ต้องการต่อย ต่อยโอ้ยว้าวหมดเลย เออโอ้ยน้ำยามาเสียเปรียบ อ้าวเอาแต่ เออแต่ดวงดีเออเออ อ้ารู้ อืมด่านที่สร้างเองด่านที่โคตรจะสูงเฮ้ยหนีมันดีกว่าหนีมันหนีมัน ฮืดฮืดโอ้ยไปไกลมาก เอ้ยเนี่ยถึงจุดสูงสุดละ ถึงจุดเออ นี่ นี่ เอ๊ะ ฮึด เออ เดี๋ยวนี้มันต้องใช้ยาง พุ่งไปแล้วพุ่ง โอ้ย เออเออเอาดาบทิ่มหน้าเอาดาบทิ่มหน้า อ้า อ้า โอ้ย อ้า เออฟันไปฟันไป อุ้ยใกล้ตายอ่ะ อ้า ไม่ใช่ศัตรูมันใกล้ตายนะ เออเอออีกนิดเดียวอีกนิดเดียว แล้วก็ ก็พุ่งไปแล้วโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย มันไม่ดวงดีกับมันบ้างเนี่ยโอ้ยหลบได้หมดเลย เออตบสักที โอ้ยโอ้ยเตะซ้ำเลยนะ จบไปแต่เพียงเท่านี้พอบ๊ายบาย